พอผมอยากกลับมาลงคลิป ผมก็เจออะไรแบบนี้ในเซิร์ฟ บอมบาดิโลโคคาดิโล ทาราเรโรทารารา
Trallallero trallallà.
ทุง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 ซาฮู
Tung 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 sahur.
นี่มันอะไรวะเนี่ยทำไมเซิร์ฟที่เขาชอบหางานให้ผมทำตลอดเลย คือเหมือนเขากลัวว่าผมจะไม่มีคลิปลงหรืออะไรลงอะคือ คือกูอยู่เฉยๆไม่เคยได้อะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ iSMP ตอนที่เท่าไหร่วะเนี่ย ตอนที่ สิบห้าไหมแม่งเปิดมากูก็ทาราเรโรทาราราบอมบาดิโลโคคาดิโลทุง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 ซาฮูบอกเลย ผมท่องพวกนี้ใน TikTok จนจะแทบบ้าทุกคนเอาละคือเรื่องที่ผมจะมาทำในวันนี้ ผมอะตั้งใจว่า จะมาอัดคลิปเฉยๆ มาลองเดินเล่นในเซิร์ฟ แล้วก็อัดคลิปไปด้วยทำนู่นทำนี่ไปเรื่อย ซึ่งก็ไม่มีจุดประสงค์ว่าทำอะไร เพราะว่าอยากกลับมาทำ YouTube บ้างแล้วนะครับทุกคน ใช่ ซึ่งก็ก็เลยกดอัดแม่งเลยตอนนั้น ไม่รู้ไปทำอะไร แต่คือกดอัดก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยววันเราเดี๋ยวเราลบตอนนั้นแหละ แต่วันนี้ผมจะมาโฟกัสกับการทำทางขึ้นนะครับ ซึ่งผมหวังว่าเราจะไม่ทำอะไรเยอะมากในคลิปนี้ เพราะผมอยากให้มันเป็นคลิปที่ผมเริ่มต้นแบบสบายๆ ไม่น่ามีอะไรลำบากใจในการ ทำคลิปนี้นะครับ ใช่ใช่เฮ้ย ผมไม่มีเรื่องจะพูดเยอะครับ เราไปสร้างทางเดินขึ้นภูเขา มันคือภูเขาแล้วลืมแล้วอันนี้ลืมจริงทุกคนแบบลืมลืมลืมมากเลยแต่แต่ว่านั่นแหละครับเจอกันครับผมขอไปทำทางเดินขึ้นก่อน แต่เดี๋ยวก่อนผมหาไม่เจอว่าผมวางดินไว้ที่ไหน ก็เลยขอไปขุดดินมาเพิ่มแป๊บนึงทุกคน ฟู
ตอบด้วย
ฟู
อะไรมาหลอกหลอน
ฟู
เจอทุงทุงทุงไปทีมาหลอก
มึงทำอะไรบ้านกู
โดนหลอกหลอนเฉย
มีเรื่องให้ช่วย
อะไรวะ
แต่มึงคงไม่ช่วยกูหรอก
โนบรุส
เพราะกูไม่ใช่คนคนนั้นน่ะ
เออ ถ้าไม่ใช่ ถ้าลูกี้ไม่ช่วยหรอก
เฮ้ยไอ้แม่งเหมือนกูอยู่หน้าบัลลังก์อะอารมณ์แบบตรงนี้แม่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนสนามแบบสนามต่อสู้อะแล้วแล้วมึงเป็นคนดูอะเขาเรียกอะไรคอลอสเซียมเออนี่คอลอสเซียมมึงวางที่นั่งนี่ใช่เลยมันเหมือนคอลอสเซียมเลยเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งที่ไหนวะครั้งที่สองปะวะกูมีเรื่องอยากจะถามมึงมีที่อัปเกรด Netherite ไหม
พี่อัปเกรดในอะไรอะ
เลีย
พี่จะเอาไปทำอะไร
พี่ไม่มีไงตั้งแต่เราเปลี่ยนเวอร์ชันมาพี่ก็ใช้ shovel เพชรมานานแสนนาน
ขาย
How much
เสนอมา
เสนอมาก <laughs> กูไม่ชอบคำนี้เลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาขายเท่าไหร่
พี่ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้พี่ไม่ได้เล่นนานแล้ว Minecraft เนี่ย
ได้เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
อืม
ยี่สิบบาท
ยี่สิบหรอยี่สิบก็ได้นะ ยี่สิบบาทมา
ไม่รู้กูพูดมั่วๆไม่รู้
ยี่สิบบาท
กูว่าบัตรบัตรบัตรเดียวพอ
ยี่สิบเม็ด บัตรไอ้ บัตรบล็อก
โอ้โห บัตรเอ้ยบัตรบล็อกก็คุ้มก็คุ้มบัตรบล็อกก็คุ้ม
บัตรบล็อกบัตรบล็อกแต่มันซื้ออันเดียวไงมันซื้ออันเดียวพี่ไปค้าต่อได้
เออ ไม่มีใครขายกันที่
บัตรบล็อก
spawn เลยเหรอ
ไม่มี ผมมีอยู่คนเดียวตอนนี้
ทำทำไมมีคนเดียว
พูดเลยพูดเลย
มึงไปเอาความมั่นใจมาจากไหนกูว่าคนอื่นมี
เพื่อการตลาดเพื่อการตลาดเลย
มันหาจากในไออะไรนะแมนชั่นไออะไรนะไอแบทชั่นอะไรนะ ไอที่หมูเออปราสาทหมูซึ่งซึ่งพี่ดูสภาพแล้วในเซิร์ฟเราน่าจะไปกันหมดแล้วเออนี่
ไอ้ปราสาท ใช่
บล็อกเพชรนะ
เอ้ยบอกเพชรอันเดียวพอ
อืม ลุยน่าจะเอาออให้มัน แต่มัน
เอ้ย
แต่มัน craft ยากมากเลยแบบโอ้โหผ่านผ่าน
เอ้ยมันยากมันหายาก
ผ่านเพชรมากเลยอะ
ใช่มันใช้เพชรเยอะเฮ้ยคุ้มป่าวะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้แล้วกูบิด <laughs> บิดแล้วรวยน้อง
บิดแล้วรวยสวยแล้วไงพี่ไป
พี่ว่าก็คุ้มนะก็คุ้มแหละ
ไหน มันจะไปคุ้มได้ไง
ไม่ก็เราเอาไป craft กับเพชรเจ็ดไอเจ็ดเม็ดไงมัน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าเจ็ดเม็ดโอเคโอเค
เออเจ็ดพอดีเห็นปะ
โอเคโอเคก็นิดหน่อย
เออเออเดี๋ยวนี่อะไรวะเนี่ย
โอเคสองเม็ด อะไรอะ เห็นสินะ
เออกูจะว่า
เห็นแสดงว่าปกติคุ้มละคุ้มละ อย่างน้อยก็อันนี้ไปขอหมอมาเฮ้ย
โคตรเชี่ยเลยแม่งไอ้เชี่ย
พูดไป
กดใจเชี่ยไฟจริงคนแท้บิดจริงไม่ติงนางไปดีกว่าทุกคนตอนแรกผมว่าจะไปเอาที่อัปเกรดเนี่ยไอ netherite เนี่ยคือตอนแรกผมมาใช้เป็น shovel อะเพชรอะมานานแล้วนะเขาอัปเดตเวอร์ชันกันอะนานมากแล้วแล้วผมไม่ได้เล่นเลยเว้ยเราก็เลยแบบเพิ่งได้มาอัปเกรดกันในตอนนี้ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่ามันไปหาจากไหนแล้ว เฮ้ย ใครทำแกะหลุดวะตรง spawn ใครทำหลุดอะคือมันมีเชือกหล่นเว้ยทุกคนแล้วอะไรวะเนี่ยเอ้ย ประตูว้า <laughs> ประ spawn เฉยตรงสป <laughs> โอ้ผมสับสนไปหมดแล้วไม่ได้ไม่ใช่ spawn ฟูเก้ ฟูเก้มันอยู่ปะเนี่ยเอ้ยแล้วประตู warp ตัวนี้มันคือตรงไหนอะถ้ามันมีประตู warp ตัวนี้แล้วผมไปโผล่ข้างล่างอะ ฟูเก้ ฟูเก้
เฮ้ย
ไม่รู้ว่ามันมีเชือกหล่นอยู่ตรงตรงนั้นประตูนั้นอะ
ตู้ไหน
นี่ประตูนี่นี่นี่ประตูเนี้ยมันอยู่มันอยู่ฝั่งมันอยู่ overworld อะ ทำอะไรหลุดไปเปล่า
ไม่นะ
แล้วมันมีเชือกได้ไงวะ โอเคไม่เป็นไรขอบคุณมาก
เชือกมัด
นั่นไงมันโอ้โหไปพูดจบเลยวู้ถึงไหนแล้วนะเนี่ยคือผมอะไม่รู้ว่ามันหายไงตอนแรกเพราะว่าตอนแรกเราเรา craft แบบอะไรนะ netherite มา craft กับไอ้เจ้าอัปเกรดได้เลยใช่ไหมเออเราก็ craft ง่ายมากแต่พอมันเปลี่ยนเวอร์ชันมาปุ๊บโอ้โห netherite โคตร rare อัปเกรดโคตรยากทุกคนเนี่ยเพิ่งได้มาอันนึงเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะไปปั๊มกันนะครับโอ้โหผมเพิ่งเห็นทางแบบมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นฟาร์มของไอ้ฟุกป้าโอ้โหเขารวยมากเลยมันน่าขุดจริงๆเลย ไม่เพิ่งเคยมาครั้งแรกทุกคนคือแบบระหว่างทางคือผมจะเดินไปแบบว่าไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ Bastion Remnant คือไอ้ปราสาทของหมูอะ แต่แบบผมไม่รู้จะไปไงดีก็เลยเออบินมาเล่นแล้วมาเจอทางนี้แล้วลองเดินไปดูปรากฏว่า warp ไปเจอบ้านในฟุกหอเขาเรียกว่าอะไรนะฟาร์มฟุกปะคือผมไม่ได้ดูคลิปฟุกเลยเว้ยเออถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะเดี๋ยวตอนนี้เรากลับบ้านก่อน จะได้ไปทำการอัปเกรด shovel กันสักทีหนึ่งโอ้โหแล้วมันผ่านเพชรมากเลยเนี่ยทุกคน ผมเชื่อแล้วว่าระหว่างทางเนี่ยทุกคนน่าจะได้เจอกับ <laughs> ได้เจอกับ <laughs> อันนี้ผมขออัปเดตหน่อยนะครับอันนี้ผม มาแก้แล้วผมเชื่อเลยว่าถ้าใครรู้ไอ้เนี่ยแบบเคยเห็นไอ้เจ้าเนี่ยผ่านตาเนี่ยคือทุกคนต้อง ต้องรู้ว่ามันมายังไงเข้าใจปะคือ คือมันมันตอนไอ้ฟุกแกล้งผมแน่นอนไอ้ฟุกอีกแล้วหาคอนเทนต์ให้กูตลอดแกล้งเว้ยตอนแรกเป็นประตูวาร์ปทุกคนผมก็เลยทุบแล้วก็ใส่ประตูวาร์ปให้เหลือแค่นี้แล้วก็ใส่สีแดงไปให้มันกลายเป็น Among Us ตัวผมเว้ยแล้วเวลาใครจะวาร์ปไปปราสาทผมใช่ป่ะหรือ mega base ผมอะก็คือก็ต้องเนี่ยอย่างเงี้ยสภาพ โคตรสู้ชีวิตเลย เนี่ย เออก็ตลกดีครับผมผมไม่รู้ดิคือขอร้องละในเซิร์ฟเป็นรายการบ้านคนอื่นเขาทางเข้าปกติบ้านกู Among Us อยู่บ้านหลังเดียวแล้วคือเจ้าของบ้านก็ไม่ได้ตั้งใจทำด้วยมีคนมาทำให้ตอนนี้ผม ขอหา netherrack ก่อนเนี่ยผมมีอยู่อะแล้วก็โหสุดยอดการผ่านเพชรอ่าเราใช้ netherrack ใช่ไหมอัปเกรดอะฮะ ได้อันนึง แล้วก็ อีกชุดหนึ่งอ่าผมทำไว้เผื่อ อ่ะผมเอาสักสี่อันแล้วกันหูมันเนี่ยเนี่ยคือความยากของมันอยู่ตรงนี้แหละ ถ้า Minecraft มันมีปั๊มเพชรเมื่อไหร่นะผมว่าอันเนี้ยเราก็น่าจะคิดคิดว่าทุกอย่างมันกลายเป็นของถูกแล้วแหละถ้าเกิดเพชรมันปั๊มได้ตอนนี้มัน rare มากเลยเนี่ย rare แบบสุดยอดเหลือเกิน อ่ะโอเคผมได้มาแล้วแล้วเราต้องไปทำยังไงนะคือมันต้องใช้โต๊ะอะไรวะโต๊ะอัปเกรดปะ Smithing Table ผมไม่มั่นใจว่าผมเคย craft ไว้หรือเปล่าเอาจริงผมรู้สึกว่าเหมือน part เนี้ยมันผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรนะผมคือผมเดินไปเรื่อยมากแล้วก็หาสิ่งที่แบบว่าเออถ้าเราทำอะไรแล้วก็เดินมาทำเนี่ย เนี่ยเนี่ยคือคือ คือผมมีของแบบตกแต่ง decorate อะไรวางไว้เยอะเลยเว้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้สักทีอะเนาะ netherite ผมมีอยู่ผมมีอยู่ netherite อะมีอยู่นี่มีอยู่ถึงแม้มันจะร่อยหรอก็ตาม shovel netherite อัปเกรด จัดไป ได้แล้วโอเคเราเก็บไว้ในนี้ก่อนแล้วกัน ที่เหลือก็ ค่อยว่ากันนะนะ ผมคิดว่าผมน่าจะพร้อมสำหรับการลุยทุกอย่างแล้ว เพราะตอนนี้เราเป็น netherite ทั้งตัวนะครับ แหม Minecraft ไม่น่าอัปเดตมาเวอร์ชันใหม่เลยแม่ง craft netherite ยากมาก โอ้โห ผมไม่อยากจะคิดเลยนึกสภาพผมไปทำร้อยวันในช่วงเนี้ย ถ้าเราจะทำเป็น netherite ได้เนี่ย มันจะขนาดไหนกันวะ โอเค มา เดี๋ยวผมขอไปสานต่อการทำทางเพิ่มนิดนึงนะครับ ผมต้องไปตกแต่งทางเพิ่มนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ถนนมันเสร็จแล้วแหละ แต่ผมไม่อยากวางดินแบบวางพวกก๊าซอะไรเงี้ยเพิ่ม เราก็เลยแบบมาอัปเกรด shovel กันหน่อยให้มันแบบตามยุคตามสมัยไม่งั้นมันคงจะไม่ทนมือทนเท้าสำหรับผมแล้วแหละ นี่นะฮะ นี่คือหลังจากที่เราได้วางทางเดินไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ ผมใช้เป็นเขาเรียกว่าบล็อกอะไรนะไอ้บล็อกนี้ เอาละวางเองลืมเอง quartz dirt ใช่ แล้วคือผมอะชอบชอบแบบทางเดินแบบ quartz dirt มากเลยนะ คือมันตรงธีมกับ medieval ที่ผมสร้างดี แต่ทีเนี้ยคือผมวางแผนไว้ว่า ผมอาจจะทำตัวเนี้ยให้มันมีหญ้าขึ้นนิดนึง เพราะผมแอบรู้สึกว่ามันมันโล่งไปทุกคน เนี่ย แล้วก็แอบแอบคิดนะ แบบคิดเล็กๆในใจ คือตรงเนี้ย ผมรู้สึกว่าภูเขาเนี่ยมันดูเรียวเกิน แต่ว่าเดี๋ยวค่อยปรับแล้วกันไอ้เรื่องของรูปทรงภูเขาเพราะว่าผมบอกว่าผมเหนื่อยพอแล้ว และผมคิดว่าเราน่าจะมาโฟกัสตรงอื่นกันบ้างเพราะไม่งั้นทุกคนก็เบื่อใช่ผมก็เบื่อเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเราจะลงคลิปนี้ห่างจากคลิปก่อนหน้าประมาณเกือบสองปี หรือ สอง ปีได้ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดให้แบบว่ามันมีหญ้าตัวนี้มาแซมๆขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะมีต้นไม้เป็น custom tree ตอนแรกกูบอกว่าตัวเองจะอะไรนะ ผมบอกว่าเอออาจจะมาเดินเล่นทำอะไรนิดหน่อยกลายว่าตอนนี้ก็คืออ่ะมีงานให้ทำอีกแล้ว ก็จะมาวางก๊าซเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะมีปลูกต้นไม้ อาจจะทำเป็น custom หรือไม่ก็ปลูกธรรมดานะครับ พูดถึงแผนการเสร็จแล้วก็ได้เวลาลงมือทำครับผม Let's go ไม่มีแรงเสียงในการพูดเลย Let's go
ลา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 วากะกะกะกุ๊กไก่ ตีบไก่ยังลาวาโคตรอร่อยจนเกือบคลั่งโอ้ถึงกับแม่คุณยังต้องมาสั่นระฆังกรอบนอกและนุ่มในคุณมีของกินเล่นแล้วโอ้โคตรจะเผ็ดมันกับลาวากำลังลาย
พวกนายรู้หรือเปล่าว่าไก่กับลาวารวมกันแล้วจะเป็นยังไงอะ <laughs> ฉันรู้
ฉันเคย ฉันเคยแล้วพวกเราก็จะได้เห็น
เอา ฉันเคย แล้วเราก็จะได้ <laughs> ในหัวผมมันไม่ใช่เพลง Chicken Lava นะ มันแบบ Chicken in the corn in the corn can go มาว่า yeah
เอ๊
Chicken in the corn in the corn can go yeah เอาล่ะครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะทำตรงทางตัวเนี้ยเสร็จแล้ว ไอ้เจ้าทางเดินของเราเนี่ย แต่ว่าไอ้ระหว่างที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย ระหว่างที่แบบกำลังใส่ดินตรงภูเขาตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วมันลามไปตรงนี้เนี่ยนี่ลามไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ไม่รู้จะไปสิ้นสุดตรงไหน ลามมายันถึงตรงนี้ จู่ๆผมก็มาคิดได้ว่า เออ เรายังไม่ได้ทำบ้านตัวเนี้ยให้มันเสร็จเลยนะ เราอะทำด้านนอกเสร็จแล้วเว้ย แต่ว่าเรายังไม่ได้ตกแต่งแบบ แบบหมายถึงแบบบริเวณรอบๆอาคารอะไรเงี้ยเออคือถึงแม้ว่าด้านในมันจะแบบมันยังโล่งๆอยู่เพราะว่าผมยังไม่รู้จะใช้อะไรในตอนนี้นะแต่ว่าเออถ้าเราทำ ตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ตกแต่งเกี่ยวกับหญ้าเนี่ยเราอาจจะมีมาทำตรงนี้เพิ่มดีไหมเพราะผมรู้สึกเหมือนตัวเนี้ยมันมันเป็นบริเวณทางข้างล่างอ่ะมันมันควรจะทำให้ได้กว่านี้เออคือไม่ใช่หรอกตอนแรกผมก็แบบคิดอยู่ว่าเราจะทำอะไรต่อดีจากทางเดินอะไรเงี้ยคือถ้าไปทำบ้านข้างบนเลยอ่ะคือมันก็ต้องทำทีเดียวไงคือแบบมันก็เลยสองจิตสองใจทุกคนอ่ะโอเคแต่แต่พอมาทำล่างๆตรงนี้แล้วเราทำทางเชื่อมจากเอ่อบ้านตรงนี้ขึ้นไปข้างบนเสร็จแล้วทุกคน แล้วก็โดยรวมๆแล้วเนี่ยผมว่าผมก็โอเคกับทางเดินตรงนี้แล้วครับเพราะว่ามีการใส่การตกแต่งหญ้าแล้วก็ใบไม้อะไรเงี้ยเพิ่มแล้วผมผมโอเคแล้วตรงเนี้ยโอเคผมว่าวันนี้ผม คิดว่าคิดเล่นๆแค่ว่าจะออกมาเดินเล่นหาอะไรทำแล้วก็อัดคลิปแบบสบายๆจบกันที่ทำทางเดินขึ้นภูเขาของตัวเองเฉยเลยนะครับซึ่งก็ทำมาได้ คิดว่าเสร็จประมาณนี้ก่อนแล้วนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีตกแต่งอะไรเพิ่มเดี๋ยวกูค่อยมาทำทีหลังนะเพราะว่าแบบผมแม่งชอบเป็นโรคอ่ะแบบพอทำอะไรเสร็จแล้วปุ๊บมันจะแบบว่าอืมตรงนี้มันน่าจะเปลี่ยนนะหรือว่าตรงนู้นมันก็น่าจะเพิ่มทีหลังได้นะอะไรเงี้ย รู้สึกเหมือนตัวเองทำอะไรแบบไม่สุดสักทางเลยอ่ะรู้สึกแบบว่ามันสามารถพัฒนาไปได้ไปต่อเรื่อยๆเลยแต่ก็ได้แหละค่อยไว้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับงั้นสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันมากเลยนะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีคนสนใจเยอะหรือเปล่าแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังดูผมยังติดตามผมอยู่ทุกวันนี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้ากับ ismp เจอกันครับขอบคุณครับบ๊ายบาย